สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนการใช้แอปพลิเคชันต่างๆในการทำคลิป ในการสอน on hand แบบง่ายๆ เก็บไว้ใช้กันนะคะ อันดับแรก แอปที่เราจะโหลดมา ส่วนใหญ่แล้ว เราก็จะใช้กันหลายอย่างใช่ไหมคะ คือบางทีเราก็ใช้แอปตัวนี้ หรือว่าจะใช้เป็น X Recorder ตัวนี้นะคะ อ่า เวลาเรากดเข้ามา ในแอปตัวนี้ Recorder ก็จะมีโปรแกรมเมนูต่างๆ เรายุบไว้ก่อนเลยค่ะ ส่วน เมนู เวลาขึ้นหน้าจอมาเมนูของเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ รูปสัญลักษณ์เหมือนวิดีโอตรงนี้ แล้วแอปต่อไปที่เราจะใช้คือ Draw on Screen ตัวนี้ เรากด Start ได้เลยนะคะ แบบนี้จะขึ้นมา มีหน้าจอข้างๆ เราไปกดที่ดวงตาไว้ก่อน ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะไปกดคลิกอย่างอื่นไม่ได้ อ่ะ ทีนี้ต่อไปแอปพลิเคชันต่อไปที่เราจะใช้ มันอาจจะเยอะหน่อย แต่ถ้าใช้ใช้แล้วมันง่ายๆนะคะ vivavideo ตัวนี้ กดเข้ามาแล้ว หน้าตาของเขาจะเป็นยังไง เดี๋ยวรอดูกันค่ะ อ่า เมนูต่างๆ กรรไกรตรงนี้ เวลาเราจะใช้สร้างเป็นคลิปวิดีโอของเรา กรรไกรไว้ใช้แก้ไข คุณครูอยากเพิ่มคลิปตัวไหนก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น อ่า เราจะเพิ่มหน้าหลัก เป็นรูปนี้ จะแทรกได้ทั้งวิดีโอแล้วก็รูปภาพของคุณครูที่มีอยู่ในเครื่องคุณครูเลือกทั้งหมดได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกมาเลย คุณครูอยากใช้เมนูไหนบ้าง วียกตัวอย่างอันนี้ให้ดู ต่อไปกดถัดไปเลยค่ะ เรากำลังนำเข้าข้อมูลต่างๆนะคะ ทีนี้ข้อมูลก็จะขึ้นมาในหน้าจอแบบนี้ เยอะแยะเลยทั้งคลิปวิดีโอ แล้วก็รูปภาพที่เราแทรกไว้ ทีนี้คุณครูมากดที่รูปแบบ ตั้งค่าหน้าจอให้เป็น สิบหกต่อเก้า นะคะ กดเรียบร้อย เวลาแชร์หน้าจอขึ้น หน้าจอคุณครูจะได้เต็มโทรศัพท์ แล้วก็เต็มหน้าจอทีวีที่เราจะใช้นะคะ หรือง่ายๆ คุณครูไปเลือกที่ธีม เยอะแยะเลยค่ะ เราจะใช้ธีมแบบไหน กดลองสุ่มเข้าไปดู เขาจะมีเสียงดนตรีมาให้ นี่แบบนี้ แต่คุณครูต้องไปตั้งค่า ตั้งค่ารูปแบบใหม่ ถ้าเวลาเลือกธีม เพราะธีมบางตัวรูปแบบไม่เหมือนกัน คุณครูต้องไปตั้งก่อน เห็นไหมกลับมา สี่ต่อสาม แล้ว เราไปกดเป็น สิบหกต่อเก้า เหมือนเดิม ทีนี้ลองเปิดดูนะคะ อ่า เปิดดู เมนูนี้เรายังไม่ค่อยได้ใช้หรอก เราไม่ได้เขียนหน้าจอเพราะเราสมมติว่าเราอัดวิดีโอมาแล้ว อ่า ลองเปิดดูตรงนี้ก่อน
หนึ่งก่อนค่ะ
นี่มีเสียงใช่ไหมคะ อ่า เวลาคุณครูอยากทำให้เสียงดนตรีลดลง คุณครูไปปรับตรงระดับเสียงได้ จะเยอะจะมากจะน้อย อันนี้คือเสียงดนตรีประกอบนะคะ ต่อไป กดที่รูปภาพต่างๆ ตัวนี้เสียงยังเต็มร้อยอยู่ แต่ว่าอาจจะมีอะไรสะดุดนิดๆหน่อยๆ เราไปเลือกที่จุดรบกวน แล้วก็ไปตั้งค่าให้เขาค่ะ ส่วนตรงนี้ คลิปของเราตรงไหนมีเสียงแทรก เราลบได้เลยนะคะ ตั้งค่าให้เขา ต่อไป เอาให้ครบทุกคลิปที่เราเลือกมา จะได้ไม่มีเสียงอะไรแทรกปะปนมา โอเค ทีนี้ลองกดดู เพลย์ดูนะคะ เห็นไหมเสียงที่เราตั้งไว้ดนตรีก็จะน้อยลง เสียงวิดีโอเราก็จะเพิ่มขึ้น หรือคุณครูอยากเพิ่มเสียงวิดีโอ เพิ่มแบบไหน วิดีโอที่เราอัดมาตอนนี้เป็นเสียง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณครูอยากเพิ่มเต็มที่ไปเลยค่ะ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเราต้องไปเลือกทุกเสียงให้มีค่าเท่ากันนะคะ เวลารันมาไฟล์วิดีโอเราจะได้เหมือนกัน ใช้เสียงระดับไหนก็ให้เป็นระดับเดียวกันทั้งหมดโอเค ประมาณนี้ ลองกด เพลย์ดูสิ
หนึ่งก่อนค่ะ สอง
ถ้าเราเสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้วกด มันก็จะหยุด เราอยากได้คือค่าของเราแค่นี้ หรือว่าคุณครูอยากเติมคลิปต่างๆเพิ่ม เพิ่มแทรกตรงไหนคุณครูกดบวกตรงนั้นนะคะ เราจะแทรกตรงนี้เราบวกตรงนี้ เพิ่มเข้าไปอีกภาพ ภาพไหนก็ได้ หรือว่าคุณครูอยากเพิ่มข้อความ ข้อความของเรามีหลายอย่าง เป็นข้อความมีสติกเกอร์ คุณครูกดที่สไตล์ เขาตั้งค่าไว้ให้เยอะแยะเลยค่ะ เรากดเลือกใช้ได้เลย ไม่ต้องเลือก วี ไอ พี ก็ได้นะคะ คำว่า วี ไอ พี คือต้องสมัครเป็นกรุ๊ปก่อนแล้วถึงจะคิดตังค์ เราถึงจะใช้ วี ไอ พี ได้ อ่า ตัวหนังสือของเราเยอะแยะ ถ้ายังไม่โหลด เดี๋ยวเครื่องโหลดเอง อ่า ทีนี้กดพิมพ์ตรงนี้นะคะ อ่าคุณครูเพิ่มมาแล้วตรงนี้ กดตรงนี้ ขยายมา เราอยากให้โชว์ตรงไหน เราจะปรับหน้าจอตรงไหน เราปรับได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้อความเราก็เติมได้ หรือว่าปรับแสงได้นะคะ ฟิลเตอร์จะมีแสงปรับว่าเราจะใช้แสงแบบไหน จะเลือกทุกคลิปหรือว่าเลือกคลิปเดียวก็ได้
หนึ่งก่อนค่ะ
ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็กดบันทึก ส่วนในที่บันทึกจะมีที่เป็น วี ไอ พี คุณครูต้องจ่ายตังค์นะคะ ถ้าไม่อยากจ่ายตังค์ใช้ค่าปกติ แล้วก็
ข้อนี้สิบไหมคะ
ความละเอียดมันจะไม่ค่อยเยอะเขาจะบังคับให้เราจ่ายตังค์มากกว่า
อ่า นี่มีสิบเอ็ดมาระบายนะคะ
แต่ว่า
สิบเอ็ดสิบเอ็ดทำไม
เราจะใช้เพื่อความสมบูรณ์แบบของวิดีโอเรา
เอาแค่สิบอ่ะระบาย
เราก็กด
ระบายดาวนะ
วี ไอ พี ไป เสียตังค์นิดหน่อยไม่เป็นไรค่ะ ใครไม่เสียตังค์ก็ทำคลิปธรรมดา สี่ร้อยแปดสิบ ไม่ต้องเอาค่าที่ละเอียดมาก แต่ถ้าสมมติว่าเราโชว์ขึ้นหน้าจอทีวี ไฟล์ภาพของเราอาจจะไม่ละเอียด เวลาเด็กๆมองแล้วอาจจะไม่ชัด มันคือข้อจำกัดของทุกแอปอยู่แล้ว คุณครูจะเลือกใช้แอปไหน ก็ต้องสมัคร วี ไอ พี เพื่อที่ว่าหนึ่งจะไม่มีโลโก้ของเขาเราไม่ใส่ก็ได้ เราจะใช้เป็นโลโก้เรา หรือว่าอ่าบางคนไม่อยากจ่ายตังค์ เราก็ใช้โลโก้ธรรมดา แต่ว่าโลโก้ของโปรแกรมก็ยังจะติดมาในแอปเวลาเราสร้างเป็นวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้ว แค่นี้ง่ายๆ ค่ะ เมื่อกี้เราเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างวิดีโอแล้ว แต่ก่อนที่เราจะสร้างวิดีโอ เราต้องมีวิดีโอก่อนใช่ไหมคะ คุณครูลองใช้แอปพลิเคชันนี้ดูนะคะ ที่บอกไว้เมื่อกี้ X Recorder คือตัวนี้เวลาเราโหลดมาเรียบร้อยแล้ว มันจะขึ้นให้แบบนี้ มีข้างเมนูที่เป็นรูปวิดีโอให้เรา ถ้าคุณครูจะบันทึกกดไปที่บันทึกกลมๆตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วเขาก็จะจับเวลาให้เรา อ่า เวลาขึ้นบันทึกหน้าจอให้แล้ว เขาก็จะเดินไปเรื่อยๆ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  อ่า ทีนี้ถ้าเราจะหยุดพักก่อน เพื่อที่ว่าจะเอาไปเลือกไฟล์ในโทรศัพท์ของตัวเองว่าคุณครูจะเอาตัวไหนมาสอนนะคะ หรือว่าจะแชร์หน้าจอตัวเอง กด อ่า ทีนี้โปรแกรมต่อไปคือโปรแกรมตัวนี้ที่เราเปิดไว้เมื่อกี้นี้ Draw on Screen เราเปิดไว้แล้วยุบหน้าจอได้เลยนะคะ เพื่อที่ว่าคุณครูจะใช้สีสีอะไรเลือกได้เลยดันได้เลยค่ะ อยากใช้สีอะไร สีแดงชมพูเขียวตามที่คุณครูชอบได้เลยค่ะ เราจะใช้ปากกาตัวไหนเยอะแยะ อ่า ทีนี้ อันนี้พู่กันมีไว้ให้เราปรับอยากได้พู่กันเส้นใหญ่เส้นเล็กตามสะดวกเลยนะคะ ชอบแบบไหน เสร็จแล้วว่ายางลบตัวนี้จะลบเมนูที่เราเขียนไว้ อย่างเช่นครูยิตก่อนที่จะเขียนกดดวงตาให้เป็นสีเขียวนะคะ เขียนได้เลยค่ะ เราจะเขียนอะไรในหน้าจอตัวเอง เสร็จแล้วเวลาจะลบกดที่ถังขยะ ถ้าคุณครูจะเขียนใช้พู่กันแล้วก็ปรับขนาด กดที่ดวงตาให้ขึ้นสีเขียว ถ้าเป็นสีชมพูแบบนี้ คุณครูจะขยับหน้าจอแต่ไม่สามารถเขียนได้นะคะ ต้องกดไปที่ดวงตาให้เป็นสีเขียว อ่า ทีนี้สมมติว่าเราเขียนไว้แล้ว เราต้องการจะวกกลับก็เหมือนเมนูทั่วไปค่ะ กดตัวนี้วกกลับได้เลยอ่า ทีนี้เมนูของเรา ใช้บันทึก เราจะบันทึกกดไปที่ Recorder ตัวนี้ อ่า กดไปที่บันทึกปุ่มจุดสีแดง หรือว่าจะ stop ได้ แต่ทีนี้เวลาเราจะเขียนเราต้องเอาดวงตาให้เป็นสีเขียวก่อนนะคะ คุณครูก็สามารถเขียนหน้าจอได้เลย สามารถเปลี่ยนพู่กันของตัวเองให้มีขนาดใหญ่ขนาดเล็กได้ตามที่ตัวเองชอบ อ่า กดตกลง สีคุณครูเลือกได้เยอะมาก คุณครูอยากใช้สีอะไรเสร็จแล้วเลือกแล้วดันได้เลยค่ะ อ่า เราเปลี่ยนสีเปลี่ยนขนาดเห็นไหมคะ เปลี่ยนขนาดของเราถ้าใหญ่ไปแล้วก็ปรับเล็กลงตามที่เราชอบ เพราะว่าคุณครูบางคนก็ไม่ชอบพู่กันใหญ่ๆ อ่า ชอบเล็กๆแบบนี้ก็จะได้เขียนง่าย แล้วแต่นะคะ ชอบแบบไหนปรับขนาดได้เลย อ่า ทีนี้ต่อไป ลบ ลบได้เลย ทีนี้เวลาเราจะเลือกในอัลบั้มของเรา เราจะเขียนเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับงานชิ้นนี้ อ่า คุณครูอย่าลืมปรับหน้าจอให้เป็นแนวนอนนะคะ ขยายขึ้น อยากเขียนแบบไหน สอนแบบไหน ขยายขึ้นแบบนี้ กดที่ดวงตา แล้วคุณครูก็สามารถเขียนลงไปได้เลย คุณครูอยากเขียนอะไร เวลาสอนพูดไป เขียนไป อัดวิดีโอไป สต็อป หรือว่าจะทำให้มีรูปหน้าตัวเองขึ้น อ่า หน้าตัวเองกดไปที่ไหน ตั้งค่า ตั้งค่าตัวนี้ เราจะตั้งค่าตัวนี้ได้ก็ต่อเมื่อเราต้องไปปรับที่กล้อง แบบนี้ หน้าจอของเราก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ประมาณนี้ ขอปิดไว้ก่อน อ่า ทีนี้ต่อไปใครอยากได้หน้าจอไว้ตรงไหนลากได้เลย มุมมองของเรา อ่า จะลากให้ดู อ่า ตอนนี้หน้าจอคุณครูอยู่ตรงไหน อยากเอาไปวางไว้ตรงไหน สะดวกตรงไหน ตรงไหนที่เห็นกล้องชัดๆ วางไว้ตรงนั้นนะคะ น่าจะได้ตรงๆ แบบนี้ ถ้าจะปิดก็ปิดได้ คุณครูก็ไม่ต้องโชว์หน้า อ่า ทีนี้ลบออก สอนหน้านี้ไปเสร็จแล้ว คุณครูอยาก stop วิดีโอก็ stop ใน X Video ได้เลยนะคะ หรือว่าพอจบเรียบร้อยแล้วเราก็กดจบ มันจะ save ลงไปในเครื่องให้คุณครูโดยอัตโนมัติค่ะ ง่ายๆแค่นี้แล้วก็เอาไปทำขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือวิดีโอเมื่อกี้ที่เราเข้าไปใน vivavideo นะคะ Viva ตัวนี้ที่เราทำค้างไว้ คุณครูเอาไปแทรกได้เลยค่ะ คลิปที่คุณครูสอนเมื่อกี้เอามาตกแต่งได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ